นี่คือเกมที่ผมไม่เคยรู้จักแล้วผมก็ไม่เคยสนใจในกระแสของมัน แต่ในเมื่อใครหลาย ๆ คนที่เขาได้ลองเล่นกันแล้ว เขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเกมนี้มันสนุกมาก เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องขอหยิบมาลองหน่อยก็แล้วกัน เกมนี้มีชื่อว่า Hi-Fi Rush นี่คือเกมแนวแอคชั่น Hack and Slash ที่ผสมผสานเกมแนว rhythm เข้าไป ที่ผมบอกตรงๆเลยว่าผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นเกมแบบไหน ซึ่งก็เป็นวันนี้นี่แหละที่ผมจะเอามาแชร์ให้ฟังกัน แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด sub ให้กันก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็แน่นอนว่าวิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยคอมพิวเตอร์จากร้าน จี พี ยู ทู Shop เช่นเคย ใครอยากจะได้คอมเทพๆแรงๆ เล่นได้ทุกเกมที่ราคาไม่แพง ยังไงก็ต้องร้านนี้เท่านั้น หากสนใจคอมสักเครื่องก็สามารถไปติดตามโปรดีๆของทางร้านได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยครับเอาล่ะก็ขายของกันยังเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่า Hi-Fi Rush ที่ผมเพิ่งจะไปลองเล่นมาหลังจากที่ช้ากว่าชาวบ้านเขาเป็นเดือน มันจะเป็นเกมแบบไหน มารับชมกันได้เลยครับ เนื้อเรื่องของ Hi-Fi Rush จะเป็นเรื่องราวของชาย หรือใครจะเรียกว่าชัยก็แล้วแต่เด็กหนุ่มผู้ที่จะใฝ่ฝันอยากจะเป็นชาวร็อก แต่ว่าเขาดันมีปัญหาอยู่ที่ว่าแขนของเขาไม่สามารถใช้งานได้ ชายจึงเข้าไปร่วมโครงการที่เรียกว่า Project Armstrong เพื่อที่จะทำการปลูกถ่ายอวัยวะแขนจักรกลเพื่อให้แขนของเขานั้นกลับมาใช้งานได้อย่างปกติอีกครั้ง แต่ว่าในขั้นตอนการปลูกถ่ายมันก็ดันเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้น เพราะเครื่องเล่นเพลงของชายที่มันบังเอิญลอยเข้ามาหาชายในขณะที่กำลังปลูกถ่ายอวัยวะ เป็นผลทำให้หัวใจของชายนั้นได้ถูกรวมเข้าไปกับเครื่องเล่นเพลงของตัวเขาเอง และมันก็ทำให้ชายได้ถูกมองว่าเป็นผลงานที่ผิดพลาดของบริษัท จนทำให้ทางบริษัทต้องออกมาไล่ล่าชายและกำจัดทิ้งในฐานะผลงานที่ผิดพลาด แต่ว่าในด้านของชายเองนั้นเขาก็ได้รับพลังแขนกลที่สามารถซัดกับผู้ตามล่าเขาได้เช่นกัน รวมไปถึงหัวใจของเขาที่ตอนนี้มันได้กลายเป็นสิ่งที่ทำให้ในหัวใจเขาเต็มไปด้วยจังหวะของเพลงร็อก ซึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Hi-Fi Rush นั่นเอง สำหรับเนื้อเรื่องของเกมนี้ก็คงจะต้องบอกได้ว่านี่มันพล็อตอนิเมะสไตล์โชเนนชัดๆเลย เด็กหนุ่มผู้ถูกเลือกที่มีพลังพิเศษ จากนั้นเขาก็ต้องเอาพลังพิเศษมาต่อกรกับเหล่าร้ายที่ไม่ประสงค์ดี และในระหว่างทางตัวเอกของเราก็จะได้เจอเพื่อนร่วมทางที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือ และก็ต้องร่วมมือกันฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายเพื่อที่จะจบด้วยการไปตบบอสต้นเรื่อง ถ้าเกิดจะบอกว่านี่ไม่ใช่พล็อตที่คุ้นเคยเลยก็คงจะดูตอแหลไปหน่อยแต่ว่าในแง่ความคุ้นเคยก็คงจะเป็นพล็อตแบบนี้นี่เองที่ทำให้เราติดหนึบกับเนื้อเรื่องแบบนี้ได้ไม่ยากนัก เพราะมันเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน ยิ่งเล่นก็ยิ่งสนุกจนบางทีก็ลืมเวลาไปได้เหมือนกัน ถึงจะมีบางจุดที่ตัวเอกจะเสียท่าไปบ้าง แต่เราก็พร้อมกลับมาตอบโต้ได้ทุกครั้งพร้อมกับพลังใหม่ เนี่ยพล็อตแบบเนี้ยมีใครบ้างที่ไม่ชอบ โดยเฉพาะกับ character ของชายที่เป็นเด็กหนุ่มร่าเริงและเหมือนคน alert ตลอดเวลาแบบเนี้ยพอได้อยู่ด้วยได้ผจญภัยไปด้วย มันก็มีความสุขจริงๆนะ ไหนจะพวกมุกตลกฮาๆในแบบของอนิเมะที่ทำให้เราขำแบบผ่อนคลายได้นี่อีก เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณอยากจะหาเกมที่ไม่ต้องเครียดเข้าใจง่ายสนุกเพลิดเพลิน Hi-Fi Rush ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง มาดูกันต่อที่การนำเสนอสำหรับ Hi-Fi Rush ถ้าเกิดจะให้ผมนิยามสิ่งที่เขานำเสนอเลยนะ ผมบอกได้คำเดียวเลยว่านี่คือ Devil May Cry ภาค ดี เอ็ม ซี ชัดๆ Hack and Slash เน้นการต่อสู้เน้น combo มีการอัพเลือดอัพ skill แล้วก็มีฉาก slow motion เวลาตบศัตรูจนหมดฉาก ไม่เหมือน ดี เอ็ม ซี ตรงไหน ลองเอาปากกามาวง เพียงแต่ว่านี่มันคือ ดี เอ็ม ซี ในโหมดสดใสที่เข้าถึงได้โคตรง่าย ด้วยการนำเสนอภาพ art ในโลกอนาคตแบบการ์ตูน comic สุดสดใส เนื้อหาและมุกที่เน้นเล่นใหญ่แต่ว่าไม่ได้เน้นเครียดหรือว่ากดดัน แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ในความมันในรูปแบบของ Hack and Slash ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง นี่จึงเป็นเกมที่ผม confirm เลยว่าสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย แต่ในเมื่อตอนต้นผมได้เกริ่นไว้คร่าวๆใช่ไหมว่านี่มันคือเกม rhythm คนที่ไม่เคยรู้จักเกมนี้มาก่อนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วมันจะเข้ากับเกม Hack and Slash ได้ยังไง ถ้าเกิดจะให้อธิบายง่ายๆเลยก็คือทุกอย่างในเกมนี้มันจะสอดคล้องกับจังหวะดนตรีไปซะหมด ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ การเคลื่อนที่ การฟาร์ม การตบบอส ฉากศัตรู ทุกอย่างมันจะถูกกำหนดด้วย beat ของเสียงเพลง เช่นการ combo เราก็ต้องกดให้ตรงจังหวะของเพลง การกระโดดหรือว่าการ dash ก็ต้องกดให้ตรงจังหวะ คือถ้าเกิดจะไม่ทำ action ตาม beat ของเพลงตลอดเวลามันก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ทำเกมมันก็จะยากขึ้นที่หมายถึงว่าคุณอาจจะเล่นไม่ผ่านเลย ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะขยายให้ฟังใน gameplay อีกทีก็แล้วกัน แต่ก็เอาเป็นว่ารู้ไว้ก่อนเลยว่าทุกอย่างในเกมนี้เขาถูกนำเสนอออกมาให้สอดคล้องกับจังหวะของเพลงนั่นเอง เขาคงจะอยากสื่อว่าหัวใจของตัวเองเนี่ยมันเป็นจังหวะดนตรี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้ดีเลย เราก็ต้องทำตามจังหวะนั้น ถือว่าเป็นเกมแนวใหม่เลยก็ว่าได้นะเกมเนี้ยถามว่าแปลกไหม แปลกมาก แต่ถ้าเกิดถามว่าปังไหม โคตรปัง มันคือการเอาแนวเกมที่มีอยู่แล้วมาดัดแปลงให้แปลกใหม่ชนิดที่ว่าไม่มีใครเหมือน สุดยอดไปเลย และอีกเรื่องที่ผมว่าเขานำเสนอได้ดีเลย นั่นก็คือเรื่องของโลกอนาคตสำหรับเรื่องนี้ถึงแม้จะฟังดูไซไฟไปหน่อย แต่ก็เป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายและก็คุ้นเคย อย่างเช่นเทคโนโลยีที่ยุคนี้หมายถึงในโลกความจริงที่มันบูมบูมอ่ะเขาก็เอามาใส่ในเกมนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกหุ่นยนต์ พวก เอ ไอ พวก เอ อาร์ โลกเสมือน บางอย่างมันเหมือนจะฟังดูเข้าใจยากไปหน่อย แต่โดยรวมแล้วก็คือเขาตีความมันออกมาให้เน้นตลกแล้วก็เข้าใจง่าย คือตอนเล่นผมก็คิดนะ ว่าเขาเอาของแบบนี้มายัดลงในเกมได้ยังไงให้เรารู้สึกแบบนี้ได้ ทั้งพวกหุ่นยนต์ศัตรู พวกหุ่นยนต์ เอ็น พี ซี จะตัวไหนมันก็ดูน่ารักไปหมดเลย มันมีกระทั่ง Easter egg ของเกมในค่ายเดียวกันที่ทำออกมาได้โคตรซีเรียสแต่ว่าไม่ได้ดูซีเรียสเลยเวลาที่มันอยู่ในเกมนี้ ดังนั้นย้ำอีกครั้งเลยว่าไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่เขานำเสนอมา มันไม่ทำให้คุณเครียดแน่นอน ยิ่งกับตัวเพลงทั้งหลายที่มันจะวนเวียนตลอดเวลาให้คุณดื่มด่ำกับตัวเกมเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ดีงามและก็ถูกใจผมแบบสุดๆ เชื่อเถอะว่าเล่นแล้วอารมณ์คุณจะค้างแน่นอน แต่ว่าจะค้างเพราะว่าการนำเสนอเขาน่าสนใจหรือว่าเอาจังหวะเพลงออกจากหัวไม่ได้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน จริงๆตอนที่ผมพิมพ์สคริปต์อยู่เนี่ยผมแอบกดคีย์บอร์ดตามจังหวะเพลงในเกมเลยนะ เอาเพลงนี้ออกจากหัวไม่ได้จริงๆ มาดูกันต่อที่ gameplay เอาจากเรื่อง basic ที่เราจะได้ทำเป็นส่วนใหญ่นั่นก็คือการต่อสู้ การต่อสู้ในเกมนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน ตีหนัก ตีเบา dash หลบ parry แล้วก็กดท่าไม้ตาย เพียงแต่ว่าในความไม่ซับซ้อนนี้เขาจะใส่ detail เพิ่มลึกลงไป ยกตัวอย่างเช่นการ combo ที่ใครเคยเล่น Hack and Slash ก็น่าจะเข้าใจดีว่ามันไม่ได้ยาก combo ก็จะประมาณว่ากดตีเบาสี่ที ไม่ก็กดตีหนักสามที หรือไม่ก็กดตีเบาสองที กดตีหนักหนึ่งที ประมาณนั้น แต่คุณก็อย่าลืมว่าในเกมนี้มันจะมีในเรื่องของ rhythm เข้ามาเกี่ยวด้วยเสมอไม่ว่าคุณจะทำอะไร นั่นก็แปลว่าการ combo ของคุณน่ะคุณจะกดอย่างเดียวไม่ได้แต่คุณต้องกดให้ตรงตามจังหวะของเพลงอีกด้วย เพราะถ้าเกิดคุณกดได้ตามจังหวะแบบ perfect เลย คุณจะได้อะไรหลายอย่างเพิ่มขึ้นเยอะมาก เช่น ตีได้แรงขึ้น ไม่ก็ drop ของได้มากขึ้น ส่วนการ dash หลบ ถ้าเกิดคุณกดได้ตรงตามจังหวะ คุณก็จะสามารถ dash ติดต่อกันได้ถึง สาม ครั้ง ยิ่งกับการ parry เนี่ยโคตรสำคัญเลย เพราะถ้าเกิดกดไม่ตรงตามจังหวะของเพลงยังไงคุณก็ parry ไม่ได้ และศัตรูในเกมนี้มันก็มีหลายตัวเลยที่เขาแนะนำให้ parry ไม่ก็บังคับให้ parry เท่านั้น แต่ส่วนมากแล้วก่อนที่จะ parry เขาจะนับจังหวะให้เราก่อนเสมอ คล้ายๆกับมือกลองเวลาให้จังหวะในวงนั่นแหละครับ ประมาณว่า one two three four แล้วเราก็ต้องกดรับในจังหวะให้ตรง ถ้าเกิดกดไม่ตรงก็เจ็บตัวไป และแถมบางตัวจะโจมตีแบบชุดให้เรา parry แบบชุดอีกต่างหาก ซึ่งเราก็ต้องจำทั้งหมดที่มันเกริ่นมาให้ และเราก็ต้องกดให้ได้ตามนั้น เช่นจังหวะมาแบบชึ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 บเราก็ต้องบล็อกแบบบล็อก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 ประมาณนี้เข้าใจใช่ไหม แล้วนอกจากการต่อสู้แล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยที่เราต้องออก action ให้เข้ากับจังหวะ เช่นการเปิดสวิตช์ การกระโดดแบบหลาย ๆ ครั้ง การห้อยโหนหรืออะไรก็เหอะ การกดให้มันตรงจังหวะยังไงก็ดีกว่ากดไม่ตรงแน่นอน แต่ก็แน่นอนครับว่าการกดให้ตรงจังหวะมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะทุกฉากเพลงมันก็จะเปลี่ยนไปตลอด มีเพลงหน่วง เพลงช้า เพลงเร็วเร็วมาก แต่เราก็ต้องกดให้ทัน แถมบางอย่างเนี่ยโคตรเถื่อนเลย มีจังหวะหยุดไม่ก็จังหวะยกแทรกเข้ามาอีก อันนี้ยังไม่นับพวกโหมดยากที่จังหวะมันจะยากยิ่งขึ้นไปอีกนะ ซึ่งผมแนะนำเลยว่าในเกมเนี้ยใครที่ไม่เก่งเรื่องการเคาะจังหวะแนะนำให้กดโหมดง่ายไปก่อนเลย แต่ถ้าเกิดคิดว่าในเรื่องเนี้ยมันจะทำให้เกมยากเกินไปไหม ผมว่ามันก็ไม่ขนาดนั้น ยังไงเพลงมันก็เป็นจังหวะสี่สี่อ่ะ ตั้งสติแล้วก็ทำความคุ้นเคยนิดหน่อยยังไงคุณก็เล่นได้ แล้วก็อีกอย่างเกมเนี้ยมันมีตัวช่วยครับ คือในเกมเนี้ยจะมีน้องแมวคู่หูที่จะทำหน้าที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์บอกเราตลอดในจังหวะ beat ของเพลงทำให้ผู้เล่นที่ไม่ต้องการจะเปิดเกมเสียงดังๆ ไม่ก็ยังไม่แม่นจังหวะพอสามารถเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้น แล้วโหมดสัญลักษณ์ควบคุมเนี่ยก็สามารถเปิดปิดได้ ถ้าเกิดยังไม่ชัวร์ก็เปิดไป แต่ถ้าเกิดเก่งแล้วจะปิดเอาและฟังเสียงอย่างเดียวก็ได้ หรือถ้าเกิดยังไม่ชัวร์อีก เกมนี้ก็มีโหมดซ้อม อยากจะทำ combo ไหม หรือว่าอยากจะแม่นอะไรก็ไปซ้อมก่อน ถ้าเกิดคล่องแล้วกลับไปลุยเกมก็ยังไม่สาย แต่ถึงแม้ว่าคุณจะแม่นจังหวะแค่ไหน ก็ใช่ว่าคุณจะต้องกดให้ตรงอย่างเดียว อย่าลืมดูพวกบริบทด้วย จังหวะไหนควรหลบหรือว่าควรเข้าไปซัด อันนี้ก็ต้องพิจารณาจากสถานการณ์นิดหนึ่ง โดยเฉพาะกับ boss fight เนี่ยสำคัญเลย บอสแต่ละตัวคือมันจะตึงมือมาก เพราะไม่มีอะไรให้ทำมากกว่าแค่การกดให้ตรงจังหวะแน่นอน แล้วบางตัวคุณต้องผสมกันเลยอะทั้งบล็อกให้ตรงจังหวะแล้วก็หลบในจังหวะที่กำหนด เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งว่ากดให้ตรงจังหวะอย่างเดียวไม่ได้ ต้องดูสถานการณ์ด้วยเหมือนกัน และนอกจากสิ่งที่ตัวละครของเราทำได้แล้ว เกมนี้ก็ยังมีในส่วนของ partner ที่จะช่วยทำให้เกมมีสีสันมากขึ้นสำหรับ partner เนี่ยเราต้องเรียกกดใช้เพื่อจะให้เพื่อนออกมาช่วยเหลือ เพื่อนที่เรียกออกมาก็เช่นว่าเรียกตัวที่มีปืนออกมาช่วยยิงไม่ก็ทำลาย barrier ไม่ก็เรียกเพื่อนที่มีพละกำลังสูงออกมาเพื่อใช้ทำลายตัวเกราะหนา ส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้ผมไม่ขอพูดถึงกันละกัน เพราะมันจะเป็นการ spoil เนื้อเรื่อง แต่หลักๆ แล้วก็คือจะใช้งานเพื่อนประมาณนี้ และนอกจากการเรียกเพื่อนออกมาในการช่วยการต่อสู้แล้ว เราก็ยังต้องใช้เพื่อนของเราในการฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลาย ก็อย่างเช่นตรงไหนที่ต้องใช้ปืนยิงทำลายอะไรสักอย่าง หรือว่าเจอกำแพงขวาง อันนั้นก็คือต้องเรียกเพื่อนออกมาช่วย คือเล่นไปเถอะตามเนื้อเรื่องไม่ต้องซีเรียสแล้วเกมจะปลดล็อกมาให้ใช้เอง และที่ว่าปลดล็อกเนี่ยก็จะรวมไปถึงท่าไม้ตายอีกด้วย เพราะถ้าเกิดปลดล็อกเพื่อนออกมาแล้ว มันก็จะปลดล็อกท่าไม้ตายใหม่ที่จะใช้ร่วมกับเพื่อนออกมาเหมือนกัน ใช่แล้วบอกเลยว่าเท่มาก และนอกจากระบบการต่อสู้แล้วในเกมแนวนี้ระบบการอัปเกรดตัวละครก็เป็นอะไรที่เกมแนวนี้จะต้องมี เราก็เลือกอัพได้เลย ไม่ว่าจะเป็นพวก combo ใหม่ๆท่าไม้ตายใหม่ๆสล็อตใส่โน่นใส่นี่ ซึ่งบางอันจะไม่มีขายทันที ถ้าเกิดอยากได้ก็ต้องไปเก็บแผ่นเสียงในฉากที่ซ่อนอยู่มาก่อนถึงจะอัปเกรดได้ และนั่นก็จะรวมไปถึงพวกความจุพลังชีวิต ความจุของหลอดท่าไม้ตายที่จำเป็นมาก ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้ท่าไม้ตายแรงๆ ดังนั้นทุกอย่างในเกมนี้ทุกอย่างที่มัน drop ออกมาเนี่ยเก็บให้หมด เพราะเชื่อเถอะคุณไม่อยากจะพลาดการอัปเกรดหรอก เพราะมันเจ๋งจริงๆ โดยเฉพาะในเรื่องชิป modify พลังแฝงเนี่ยสำคัญเลย ใส่กับไม่ใส่คือตัวละครเราจะมีความแตกต่างเยอะมาก แต่ถ้าเกิดอยากจะได้มาใช้งานมันก็ยุ่งยากหน่อย เพราะนอกจากทรัพยากรที่เป็นเหมือนเงินแล้ว ถ้าเกิดอยากจะซื้อชิปเพิ่มเราก็ต้องฟาร์มสิ่งที่เรียกว่า Armstrong Circuit ที่มันหาไม่ยากหรอกบางทีก็จะแอบซ่อนอยู่ตรงโน้นตรงนี้ ซึ่งเราก็ต้องสำรวจกันสักหน่อย แล้วอีกอย่างในฉากเนี่ยบางทีมันไม่ได้มีแค่ของพวกนี้นะครับ บางทีคุณอาจจะไปเจอพวกชิ้นส่วนเกจพลังชีวิตไม่ก็เกจท่าไม้ตายที่ต้องสะสมให้ครบ คือ สอง อันหลังเนี่ยถ้าเกิดคุณจะไม่ฟาร์มเลยก็ได้ ถ้าคุณมีเงินแล้วจะไปซื้อในร้านเอาอย่างเดียวก็ได้เหมือนกัน แต่ทุกครั้งที่ซื้อราคามันก็จะแพงขึ้น สอง เท่าในการซื้อครั้งต่อๆไป คือไม่คุ้นเลยนะเกม Hack and Slash ที่มีระบบการซื้อขายกับฟาร์มไอเทมแบบเนี้ยไม่คุ้นเลยจริงๆ โดยรวมแล้วก็คือ gameplay ในเกมนี้มันโคตรสนุก คือปกติแล้วเกม Hack and Slash เนี่ยมันจะให้ความระทึกในการต่อสู้มากๆอยู่แล้ว แต่ในเกมนี้เขาได้เอาความเป็น rhythm ใส่เข้ามาทำให้ความท้าทายมันเกิดขึ้น และก็เพลิดเพลินขึ้นในเวลาเดียวกัน บอกได้คำเดียวเลยว่าติด เอาความรู้สึกอยากจะเป็นชาวร็อกออกไปจากหัวไม่ได้เลย ใครที่คิดว่าผมอวย อันนี้ก็ต้องไปลองเล่นกันเองดู แล้วจะได้รู้ว่าการเล่นเกมไปด้วยแล้วก็เคาะเท้าตบจังหวะไปด้วยมันจะเป็นยังไง มาดูกันต่อที่กราฟิกและก็ performance สำหรับเรื่องเนี้ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเพราะไม่มีอะไรให้ติเลย ก็อย่างที่เห็นว่าภาพมันเป็นภาพแบบการ์ตูน ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการกินเครื่องครับ การ์ดจอระดับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ก็สามารถปรับสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี ฟาดไปแล้ว แปดสิบ กว่าเฟรมได้แบบสบายๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคอมคุณเป็นคอมพิวเตอร์สำหรับการเล่นเกมอ่ะเล่นไปเถอะไม่กระตุกแน่นอน แล้วที่ผมเล่นมาคือผมไม่เจอบั๊กหรืออะไรที่ทำให้เกมล่มเลยแม้แต่ครั้งเดียว คือถ้าเกิดคุณไม่ติดในเรื่องที่มันเป็นภาพการ์ตูนและไม่เน้นความสมจริงเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าเกมเนี้ยมันเทพไปเลย สิ่งเดียวที่มันขัดใจผมนิดหน่อยก็คือทุกอย่างที่มันเคลื่อนที่ได้ภายในเกมเนี่ยพอมันเป็น cutscene ปุ๊บมันเหมือนว่ามันจะเคลื่อนที่ด้วยเฟรมประมาณ ยี่สิบสี่ เฟรมเท่านั้น คือเข้าใจแหละว่าเขาตั้งใจทำให้มันเป็นเหมือน cutscene แบบการ์ตูนแอนิเมชันเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ข้อเสียครับแค่มันขัดใจผมเฉยๆสรุปแล้วเกมนี้ก็คือเกมม้ามืดที่ผมไม่อยากจะให้พลาดเลยเกมหนึ่งถึงเนื้อเรื่องจะธรรมดาไปหน่อยแต่ก็สนุกดีเพราะว่าพล็อตมันเน้นทำให้เราสนุกอยู่แล้วส่วนในเรื่องที่เหลืออย่างพวกการนำเสนอ gameplay performance อะไรพวกนี้ไร้ที่ติจริงๆไร้ที่ติจนพูดได้เลยว่านี่คือเกมที่สมบูรณ์แบบที่สุดของ Tango Gameworks เลยเกมหนึ่งดังนั้นเอาไปเลยครับ เก้าจุดห้า คะแนนสำหรับเกมนี้เล่นแล้วคือประทับใจมากถ้าเกิดปลายปีนี้เกมนี้จะได้เป็นหนึ่งในเกมที่เข้าชิง Game of the Year ก็คงจะไม่แปลกใจเลยซึ่งก็อย่าลืมนะครับว่าทั้งหมดที่ผมว่าไปเนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นถ้าเกิดเป็นไปได้ยังไงผมก็แนะนำว่าให้ไปลองเล่นกันเองจะดีที่สุด โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกันเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้ขอพูดจากใจเลยว่าเกมเขาโคตรสนุกเลยเล่นแล้วไม่เครียดเพลิดเพลินและที่สำคัญมันไม่อยากจะเลิกเลยถ้าเกิดอยากจะเล่นก็จัดไปเกมนี้มีใน Game Pass เดือนละแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองไปลองกันได้เลยส่วนสำหรับวิดีโอตัวหน้านั้นเนี่ยผมก็คิดว่ามันได้ฤกษ์แล้วแหละที่ผมจะทำเกมที่ติดค้างกันเอาไว้ออกมาสักทีส่วนจะเป็นเกมอะไรนั้นหรือว่ามาวันไหนอันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับแต่กับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้วเช่นเคยครับใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ